ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู การแก้เรื่องปัญหาที่แบบว่า ตอนเนี้ยไอ patch 0.1.4.0 เนี่ย เวลามัน breeding แล้วมันเวลามันผสมแล้วมันชอบหลับครับผมแม่งหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเลยครับผมเนี่ย ก็เลยแบบว่าเซ็งๆครับผมน่ารำคาญก็เลยหาวิธีแบบว่า ไปหาดูของฝรั่งก็แบบว่ายังมันไม่ค่อยมีหรือเราค้นหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ก็เลย จะพามาดูการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าของผมไปก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็คุณต้องดูก่อนว่าวิธีนี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือว่า เฉพาะคนที่แบบว่ากำลังปั้นเรื่องของ breeding แล้วผมกำลังเน้นผสมพันธุ์ไม่ได้ทำอย่างอื่นเนาะเพราะว่ามันกระทบกับอย่างอื่นด้วยนะ วิธีก็คือ เราจะเพิ่มเวลาครับผม เราจะเพิ่มเวลาไม่ใช่เพิ่มสิลดเวลาทำให้เวลามันช้าลงเนาะมันจะได้ไม่ไปนอนเพราะว่า ผมลอง test ดูเนี่ยเพราะผมลดเวลาแต่ว่า มัน ตัว process ของการผสมเนี่ยมันก็ยังไหลอยู่ปกติเนาะเห็นไหม มันก็ไหลอยู่ปกติครับผมแล้วก็ พวกนี้ก็ทำงานกันปกติ เห็นไหม มันก็ทำงานปลูกต้นไม้ปลูกอะไรกันปกติเนาะ นี่มันก็ได้ไข่ เพราะว่า process มันยังไหลปกติครับผมเพราะว่า bug เหมือนมันเกิดจากตอนมันนอนเนาะผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันไม่นอนยัง นานๆถึงจะนอนแม่งเลยครับผมนั่นแหละเปิดไฟนี่ ผมกำลังปั้นตัวนี้อยู่นะครับม้าผมได้แล้วล่ะ เนี่ยผมได้มาแล้วเนี่ย นานอยู่นะนี่ครับผมก็มีลมกดความเร็วเคลื่อนที่ 30% ตำนานครับผมโจมตี 20 ความเร็วเคลื่อนที่อีก 15 แล้วก็ จักรพรรดิน้ำแข็งเพิ่มความเสียหายน้ำแข็ง 20 เนาะแล้วก็ดุร้ายโจมตี 20 นี่ครับผม โจมตี 948 นี่ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้อัพเลยเดี๋ยวค่อยอัพ แล้วก็ ผมปิดตัวเวลาการฟักไข่ด้วยครับผมเพราะผมเร่งปั๊มตัวนี้อยู่เนาะ มันใช้เยอะมันใช้เป็น100ตัวเลยครับผมเนาะในการที่เรา จะทำ4ดาวอ่ะมัน4 16 32 64อ่ะมันใช้โคตรเยอะเลยนะครับผมเปิดทิ้งไว้โคตรนานนะแต่ทีเนี้ยไม่เปิดทิ้งไว้ อะไรอ่ะมัน หลับ อย่างว่าน่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอไหมแต่ผมมันหลับไม่ตื่นเลยครับผมเนี่ย ตอนแรกก็เจอแบบว่าหลับตัวเดียว หลังๆมาแม่งหลับคู่เลยครับผม ไปไหนมาไหนกลับมาแม่งหลับคู่เลย ก็เลยเพราะฉะนั้นไม่ให้นอนแล้วครับผม จัดกันทั้งวันนะไม่มีนอนไม่มีหลับแล้วไม่มีหลับไม่มีนอนแต่ว่าเราก็มาดูข้อเสียเนาะ ข้อเสียก็คือว่า อย่างที่ว่านะ เฮ้ยทุยผมยังไม่ได้บอกวิธีทำวิธีทำคุณก็กลับไปที่ การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมครับผมก็สำหรับคนที่ เล่นคนเดียวเนาะ วิธีนี้ก็สำหรับคนเล่นคนเดียวคุณสามารถตั้งเซิร์ฟได้ก็กด การตั้งค่าเซิร์ฟ แล้วคุณก็ปรับ ตัวนี้ครับผม ความเร็วช่วงเวลากลางวันเหลือ 0.1 ความเร็วกลางคืน 0.1 ไปเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวกลางคืนเราก็เป็นหลับนอนหลับเอาเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้หลับนะเป็นโคตรนานเลยครับผมผมยังไม่เห็นมันมืดสักทีเดี๋ยวก่อน เนี่ยผมปรับแค่นี้ครับผมความเร็ว 0.1 เนาะแล้วก็ ตัวฟักไข่เวลาชั่วโมงในการฟักไข่เนี่ยเราปรับเหลือ0เนี่ย คือเราไม่รอละ มันใช้100ตัวผมขี้เกียจมารอนะ เท่าไหร่กี่ตัวเดี๋ยวขอนับก่อน กดเครื่องคิดเลข4บวก16บวก32บวก64 116ตัวนะครับผมคุณต้องใช้ในการทำ4ดาวอ่ะ ใครรอก็รอไปผมขี้เกียจรอนะปรับแค่นี้ครับผมความเร็ว2อันข้างบนเนาะ ความเร็วช่วงกลางวันกับความเร็วช่วงกลางคืนเหลือ 0.1 0.1 โอเค ก็ แค่นี้แล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่ามันมีผลกระทบยังไง ผลกระทบก็คืออย่างว่าคือเราปรับเวลาของเขาเนาะทำให้มันช้าผลกระทบคือวันมันจะเปลี่ยนช้าแล้ว ของต่างๆมันจะไม่ respawn ออกมาครับผมเช่น แร่หรือว่าพวกหีบสมบัติหรือว่า boss อะไรอย่างเงี้ยผมก็มันจะช้าตามไปอ่ะ เพราะฉะนั้นผมได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะว่าเราจะ หีบ ใช่ไหม เราจะ วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่เน้นการ ผสม เน้นการผสมนะคุณก็มาทำวิธีนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหมมันไหลปกติเนาะก็ปล่อยเขาผสมไป วันหนึ่งก็จะนานหน่อย <laughs> คุณก็ใช้เวลาชีวิตไว้นานหน่อย เหมาะกับเนี่ยแหละ อาจจะแบบว่าปล่อยผสมไปแล้วเราก็ไปล่า boss สักรอบ แต่ boss คุณก็ต้องรู้ว่า boss มันก็จะไม่เกิดนะ มันก็เกิดนี่แหละเดี๋ยวผมขอไปดูเพนกวินสิ เพนกวินเนี่ยว่ามันใช้เวลายังไงผมตีไปเมื่อกี้ นี่ครับผม เพนกวินเหลืออีก59นาที เฮ้ยมันนับใหม่หรือเปล่า เนี่ยเราออกเข้ามาแล้วมันนับใหม่หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม ผมตีไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแร่ เฮ้ยกล่องแดง กล่องแดงนี่ส่วนใหญ่จะได้บูปินนะครับผมพวกนี้เนาะ ซึ่ง คุณต้องไปหาที่แบบว่าที่ทะเลทรายหรือว่าน้ำแข็งอะไรพวกนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ของที่เป็นสีนี่ผมได้นี่ นี่ผมได้ปืนมาครับผมแต่นี้เหมือนผมจะตี boss มานะเนี่ยผมตี boss ตัวไหนไม่รู้เพราะว่าผมได้มา3อันแปลว่าผมตี boss มาช่วงที่ผมเปิด3โอเคแล้วเราก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า แร่มันเป็นไง นี่เห็นไหมครับผมเงียบกิ๊บ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามันแร่มันแตกไปแล้วมันไม่เกิดครับผมเพราะว่าเวลาเรามันช้าเกินไปเนาะนี่คือข้อเสียของเขา ที่ ก็อย่างว่าครับผมมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะในการ breeding นะเพราะว่า มันบั๊กตอนนี้อ่ะมันผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่อ่ะหรือว่าทำยังไงอ่ะใครรู้ก็บอกทีนะผมว่าต้องทำยังไงนะ โอ้ยกดผิด อันนี้เหมืองแร่มหาลัยเหมืองแร่ไปกลับบ้าน ปึ๊บ กลับบ้าน นะเดี๋ยวผมดูซิว่าผมมีกี่ตัวแล้วไอ้ม้า เนี่ยครับผมกำลังทำ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 6 5 30 1 2 3 4 5 60ตัวผมมี60ตัวละผมเหลืออีก เท่าไหร่เฮ้ยผมไปอัพเลยก็ได้นี่ใช่ไหมอ่ะ ผมขอไปอัพก่อน โอ้ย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  ปึ๊บ เดี๋ยวผมตั้งอันนี้ด้วย โอ้ถ้าผมตั้งข้างบนนะมันจะขึ้นมาไม่ได้มันทำนานครับผมไป เสริมแกง ตัวนี้ ปึ๊บ จะได้ดูว่าเก่งไหม นี่ผมยังขี่ไม่ได้เลยนะผมแต้มผมหมดครับผม เอาไปหาค่า หาลงดันหาเปิดให้ได้สมุดอะ สมุดแต้มเทคโนโลยีอะครับผม แต่ที่ผมว่าผมคิดว่าได้แน่ๆนะสมุดแต้มคือเปิดกล่องตรงบนเกาะครับผม เกาะที่มันเก่งๆอะ นี่ ฟาร์มมาเยอะโทษทีไอ้น้อง เอ้ยอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะ ความเร็วการทำงานอะ เรา ไม่จำเป็นหรอ โชว์ เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวเชดลากอนให้ดูเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเลเวล45อยู่ครับผม โอเค กด F สร้างอันนี้ก่อน สร้างไม่ได้ ตรงนี้ ผมทุบกำแพงออกหมดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันชอบติดผมก็เลยทุบทิ้งหมดเลยกำแพงอ่ะ แก้ปัญหา <laughs> เราต้องลูกทุ่งเอาเองครับผม นี่ โอเคฟอร์เรียนครับผมนะ ปึ๊บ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  ไหนเอ่ย นี่ boss 2 3มันจะมีผมจับ boss มานะผมจับ boss มาเขาจะมีตำนานกับจักรพรรดิน้ำแข็ง ตำนานกับจักรพรรดิน้ำแข็งผมก็มาผสมกัน เนี่ยสมมติ2ตัวนี้ผมก็ผสมกันครับผม ผสมจนมันมี ลมกดเพิ่มเข้ามา ไม่ใช่ตัวนี้ นี่จนกลายเป็นตัวนี้ครับผมลมกด พอมีลมกดเพิ่มเข้ามาผมก็เอาไอ้ ลมไอ้ตัวเนี้ยมาเป็นผสมแทนก็จะกลายเป็น ตำนานจักรพรรดิน้ำแข็งแล้วก็ ตำนานจักรพรรดิน้ำแข็งลมกดก็ผสมกันจนไข่ออกมาเป็น 10-20 ฟองอ่ะ แล้วก็มีดุร้ายเพิ่มเข้ามาครับผม พอดุร้ายเพิ่มเข้ามาผมก็กลายเป็น อันนี้ ผสมกับอันนี้ แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ว่าออกมาแบบว่าง่ายๆนะเนี่ยคุณก็เห็นว่ามันมีเยอะก็คือในพวกนี้ได้ตัวนี้แค่ตัวเดียวครับผมเนี่ยก็คือ ตำนานจักรพรรดิน้ำแข็งดุร้ายแล้วก็ลมกดเนาะ ที่จริงลมกดถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็อาจจะดีแต่ว่า ผมก็คือผมจะเอามาขี่แทนเจ็ตดราก้อนไปเลยครับก็ช่างมัน16ตัว ใส่ไม่หมดอะ ปึ๊บเหลือ32ตัว เนี่ยครับผมนี่ ปั๊มมาวันนี้แหละเนี่ย โอ้ยลืมดูเลยโอ้ตัวนี้ ตัวนี้มี4ครับผมนี่ยังไม่ได้ดูว่า skill ดื้อรั้นคืออะไรเลย โอเค ผมก็เหลือ64 1 2 3 4 5 6 7ผมต้องหาอีกประมาณ60ตัวครับผม ไหนดู stat ดิ 1,400ครับผมนะ 1,400 ป้องกัน 1,000 แต่ว่าเลเวล45เนาะ ส่วนตัวนี้ 1,600 ป้องกัน 1,199 น่าจะพอๆกันนะครับผมถ้า4ดาว ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันแต่ว่าที่ผมกำลังจะทำคือผมจะใช้ buff ของตัวนี้ด้วย ก็รอดูครับผมว่ามันจะเก่งไหม แล้วก็ใครเคยขี่ไอ้ม้าตัวนี้ไหมวะมันยิงปืน มันน่าจะยิงปืนได้หรือเปล่าคือถ้าผมขี่ตัวเนี้ย ผมใช้ปืนไม่ได้ครับผม โอ้เชี่ย ดีไม่ลงทัน <laughs> ก็ประมาณนี้ผมออกนอกเรื่องกันมายืดยาวก็ แล้วมึงมาเดินทำไมหลายตัวเหรอไม่ไปปั่นน้ำแข็งอ่ะอ๋อไอเพนกวินมันไปทำความเย็นครับผมมันไปแย่งหน้าที่มันอ่ะ เดินกันให้กูงง เนี่ยครับผมเห็นไหมว่ามันจะเอาสุ่มๆออกมาอย่างเงี้ยจนเราได้จนเรา พอใจอ่ะคือหัวเชื้อเราต้องมีหัวเชื้อที่พ่อกับแม่เนาะ เดี๋ยวคุณไปดูหัวเชื้อของผมก็แล้วกัน หัวเชื้อก็คือนี่ตัวนี้เห็นไหม มีดุร้ายลมกดจักรพรรดิน้ำแข็งส่วนอันนี้จะมีตำนานครับผมเพราะรวมกันก็เลยได้เป็นตัวนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ารวมกันแล้วได้ตัวนี้เลยนะก็เป็น 20-30 ตัวครับผมกว่าจะออกมา1ตัวเนาะอะไรแบบนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมกับคลิปนี้เป็นการ แก้ปัญหาเรื่องการ bug breeding ที่ monster มันชอบหลับคาคอกนะครับผมเนี่ย <laughs> หลับคาคอก ก็แก้ปัญหากันแบบลูกทุ่งกันไปเนิ่นๆไปก่อนรอเขาแก้ bug เนาะ ก็ให้ไปปรับเวลาเขาผมปรับเวลาให้มันเหลือช้าเดินช้าที่สุดอะเขาจะได้ไม่ได้ไปนอนบ่อยสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังอุตส่าห์เขาก็ยัง breeding ได้ปกติ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ